ขบวนสองหกศูนย์ครับ
สองสองศูนย์ครับจากชลบุรีครับ
<laughs> หรือว่าตัวเคลียร์
เจ็ดโมงยี่สิบนาทีนะครับเครื่องเก้าสองครับลงครับ
การกำลังปิดกั้นนะครับ
แล้ว รอบเช้าครับ
เฮ้ย เฉียวคานบี เฮ้ยได้รู้จักต้อมรับเครื่องเดิมมา
เขียนครับ
นี่พอรอธีรพงษ์นิมประดับนะครับ
อันนี้
สี่หนึ่งสามห้าครับสี่หนึ่งสามห้า
สี่หนึ่งสามห้า เขียน เฮ้ยมาแล้ว
ทักทายครับพกร วันนี้ก็ <laughs> ไปทางธนบุรีนะครับ แล้วก็ไปแล้ว เบาทางไปครับ ผ่านจุดตัดปักแพก ไม่รู้ควันนำกันนะ
สี